เกมกับเกม ต่อไปกัน <laughs> จริงๆครับเล่นช้าด้วยกัน Dead Zone นะครับ มันมาก ถ้าใครอยากโหลดไปโหลดได้ได้นะครับใน Play Store ก็ช้าด้วยกันก็พอ เดี๋ยวก็เจอเองครับ กดอันฟรีนะครับ มันฟรีขี้เกียจซื้อ อะไรรู้ข้างๆครับ เป็นหนัง หนังเก่าโคตร เปิดแข่ง วันนี้ครับผมมีเงินอยู่สามหมื่นครับผมแอบไปเล่นมาครับกับ กับอะไรกับ เบอร์แล้วก็ แล้วก็พายเกมเมอร์ นะครับ ปกติผมเล่น ผมเล่นกับคิมเบอร์นะครับ อิดลีพุง เกมเมอร์ มั้งครับ จำชื่อช่องไม่ได้ โอเค ด่านนี้ก็เหรอ ด่านนี้ผมบ้าพลังมาก ด่านนี้ผมบ้าพลังมาก ไป ไป ผมจะสอนวิธีเล่นวิ่งคือกด ที่มันเป็นรูปรูปขีดขีดขีดยิงคือกดตรงไอ้เนี่ย ตรงกับหลังหันคือแบบนี้ครับ มา ตรงกระสุนนะครับ ไม่มีเวลามาอธิบาย แล้ว อื้อ ทำไมแหลกจังวะ เดี๋ยวตรงนี้มันกากเหรอ ก็เต็มอยู่นั่นน่ะเน็ต เน็ตเต็มเน็ตเต็มอยู่รีบไปยิงมาแล้ว Follow player ทีมไหนไม่รู้ ข้อเสียก็คือมันทำให้หัวร้อนทำให้เครื่องแตกได้ แล้วทำให้บ้าพลังมากเลย ปิด เกมนี้ดีกว่า Mortal Kombat ห้าคือมันหลบ หลบแบบนี้ได้ อุ้ยป้อมปืนเอือ แต่แป๊บนึงครับ สูงโกแล้วน่ะโกแล้วนั่นน่ะโกนั่นน่ะ เอิมหัวร้อนแล้ว อาร์ พี จี มาเล่นเลย หัวร้อนแล้ว เอานี่ไปกิน
เร็วหวานเร็ว
ตุ๊บ
เฮ้ยเจ้านางกูละแก
ล็อกเก็ตลันเชอร์มันยังไม่เข็ด ตายไปหลายรอบแล้ว โอ้ย แพ้แล้ว จากนี้มันอยู่ไหน มามามา มาเลย มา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  มา เออ ทำไม จะแพ้แล้ว อยากเล่น Overwatch ใครก็ได้ไปซื้อ Overwatch ให้หน่อยจะแคท จะใครนู่นก็คือมีคนซื้อ Overwatch ให้ สรุปผมแพ้โอเค ไม่ทันใด เดียว สรุปผมแพ้โอเคมันมาเลย โอ้ โอเคครับมาเริ่มเกมใหม่กัน ด่านนี้ผมลุยเดียว ผมเทพแล้วไม่ต้องห่วง เอ๊ะ โอ้ย อยู่ดีวะ ยิงลำบากยิงลำบากยิงลำบาก ยิงลำบาก ยิงลำบากยิงยิงลำบาก ยิงยิง ไป เอ๊ะ ไม่ต้องอยู่ อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ นี่ไง นี่ไง ไปไหน ไปไหน ไปไหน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  ไปไหนวะไปไหนวะ หายนั่นไงนั่นไงนั่นไง เด็กโนดไม่หาย โอ้ยเอ้ย ไหนวะ ช่วงนี้ผมเล่น Modern Combat ห้านะครับ ชาร์จกันมันกว่า ก็เลยไม่ชอบเล่นแล้ว นี่แน่ ไม่โดน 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 เยอะ ไหนวะ อุ้ย ที่หนึ่ง เย็ด ศูนย์ห้าแปด ทำไมวะใครใครใครยิงตูดใคร อยากตายสักครั้งทำไมอุ้ย โอ้โห จังหวะนี้ไม่ได้ เงิน เงินอย่างเดียวโอกาสทองโอกาสทองผมเทพนี่แหละจังหวะโอกาสทอง ไอ้เคยรู้โอกโอ้โหเดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเติมเติมเติม เอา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  พี จีแม่งชาร์จยาก ตายเลย อาร์ พี จี แม่ง reload reload ช้า มันไม่ใช่เพราะมันเป็นเพราะ อาร์ พี จี ไอ้นี่ก็ใช้ machine gun ใช้ทำไมมัน กาก อุ้ย ไม่ต้องถามหา อาร์ พี จี กากไหม เก่งโหดอยู่ reload โคตรจะช้าเลย เปลี่ยนเปลี่ยน อือ มันจะไอ้นั่นเราโดนแซงเราไม่ได้ จังหวะนี้จังหวะนี้ตอนคนที่ตอนนี้ มันโหดขึ้นผมไม่ใช่คนที่กู อีกต่อไปแล้ว นี่อุ้ยโดนผลักโดนผลักเออ ไอเย็ดเค ใครปลา ใครปลาที่มันเหยื่อของฉันใครปลา หา หา หาเหยื่อเองดิ มาแย่งคน ปืนทำไม ไหนวะ เห็นเสียง นี่ไงอุ้ยอุ้ย ปาไปปาไปปาเอือ เอา โดนเฉยเลยว่ะ คลิปใน ใครได้ดู intro ใหม่ของผมแล้วแบบนี้ครับเพื่อน ไปตายซะ ไปตายซะ ไปตายซะไปตายซะ ไปตายซะไปตายซะ ไปซะ ผมจะไม่ค่อย ผมจะไม่ใส่ intro นะครับยาวชนะ ว้า ไปดูซิว่าได้เงินเท่าไหร่โอเคครับที่หนึ่ง แต่ที่หนึ่ง รวมเงินทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งหมด สามพันหกร้อยเก้าสิบสองบาทก็ถือว่าน้อยแต่ได้โกสาม ไม่ผมโอ้ตอนนี้เงินอยู่สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสี่เบลอัพเบลไกอัพแล้วโอเคสำหรับที่นี้สวัสดีครับ